เรื่องเล่าอาถรรพ์ คืนนี้เสนอตอน หอประชุม หลอน เรื่องนี้ เป็นเรื่องราวสั้นๆ ที่มันเกิดขึ้น ในโรงเรียนแห่งหนึ่ง โรงเรียนแห่งนี้ มีอาคารเรียน หรือที่เรียกกันว่าตึก แยกออกมาหลายตึก และเรื่องนี้ มันเกิดขึ้นที่ตึกหอประชุม เรื่องมันมีอยู่ว่า ในวันนั้นเป็นเวลาช่วงตอน เย็นๆมีอาจารย์คนหนึ่ง นั่งอยู่ในห้อง ที่ตึกหอประชุม ซึ่งในห้องนั้น จะมีกระจกเงา ล้อมรอบ อาจารย์คนนั้น ก็นั่งอยู่ที่โต๊ะ อย่างนั้นทุกวัน จนวันหนึ่ง เมื่ออาจารย์คนนี้จะกลับบ้าน ท่านก็หยิบกระเป๋า แต่ในขณะที่ท่านหยิบกระเป๋า สิ่งที่ท่านเห็นคือ หญิงสาวคนหนึ่ง กำลังยืนตรงประตูทางออกของห้อง เมื่ออาจารย์คนนั้นเห็นดังนั้นแล้ว ก็หันไปมองที่ประตู ว่ามีใครยืนอยู่ที่ประตูเหมือนที่กระจกสะท้อนไหม แต่ว่าอาจารย์คนนั้น ก็ไม่พบอะไร ท่านจึงหันมาเก็บกระเป๋าต่อ แต่คราวนี้ ท่านกลับเห็นผู้หญิงคนนั้นอีกครั้ง ในช่วงเวลานั้นท่านก็คิดว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร ปกติ ท่านจะไม่เคยเห็นหรือมีใครพูดเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก่อน ท่านจึงฉุกคิดได้ว่า อาจจะเป็นสิ่งที่ ที่เรียกกันว่าดวงวิญญาณ ของใครสักคน ที่อยู่ที่นี่ และต้องการที่จะมาสื่อสารอะไรบางอย่าง ให้ทราบก็ได้ แต่ว่าณเวลานั้นอาจารย์คิดอยู่ในใจว่า อยู่ไม่ได้แล้ว จึงต้องรีบออกจากห้องนี้ไปทันที เหตุการณ์นี้ก็ผ่านไป และหลังจากนั้นเป็นต้นมา เมื่อมีเด็กนักเรียน มาเรียนที่ห้องนี้อีก ก็จะมีนักเรียนบางคน จะเห็นหญิงสาวคนนั้น จนกลายเป็นเรื่องปกติ จนกลายเป็นเรื่องปริศนาว่า ผู้หญิงคนนั้น ต้องการที่จะมาสื่อสารอะไร และที่นี่ จะมีดวงวิญญาณ ของใครต่อใคร ได้ยังไง และก็ได้มีคนบอกว่า หญิงสาวคนนั้น เคยถูกฆ่าตาย และนำศพมาเก็บไว้บนหลังคาของโรงเรียนนี้ ด้วยการถูกฆ่าตายทำให้ดวงวิญญาณ มีความอาฆาตแค้น และ ยังไม่ยอมที่จะไปไหนจึงต้องติดอยู่ณสถานที่ที่ตัวเองตาย ตลอดกาล เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หากคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ ขอความกรุณาช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหลอนๆจากเรื่องเล่าอาถรรพ์